สวัสดีค่ะครูนะคะสำหรับวิดีโอนี้เนาะเราก็จะมาพูดถึงการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชนะคะทีนี้เนี่ยเเราจะแบ่งเนาะศึกษาทีละ ทีละเพศเนาะว่าถ้าเป็น male gametogenesis นะคะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เนี่ยค่ะเขามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเป็น female gametogenesis เนาะการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมีย ซึ่งเกิดใน ovary รังไข่นะคะ มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ แต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาจะมี ขั้นตอนคล้ายๆกันแหละนะคะ แต่จะมีรายละเอียดบางส่วนที่ต่างกันนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มจากดอกก่อนเนาะ ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ ถ้าเป็นเพศผู้นะคะ เราก็จะหยิบในส่วนของ anther ออกมานะคะ เพื่อศึกษาว่ามันมีเซลล์อะไรที่ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ต่อไปนะคะ ส่วนในเพศเมียเนี่ย เราก็จะดูที่โครงสร้างรังไข่เนาะ แล้วก็ดูว่าในออวุลเนี่ยค่ะ ออวุลเนี่ยเขามีเซลล์อะไรนะคะ แล้วก็พัฒนาไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างนะคะ ดูเพศผู้กันก่อนเนาะ สำหรับเพศผู้ก็ต้องดูที่เกสรเพศผู้นะคะ เกสรเพศผู้เนี่ยจะมีโครงสร้างอยู่สองอย่างนะคะ คือ filament ก้านชูอับเรณูนะคะ แล้วก็มี anther นะอับเรณู ทีนี้เราอยากรู้ว่าในอับเรณูอะค่ะมันมี เซลล์อะไรใช่ไหมคะ เราก็ทำการตัดตามขวางไปเลยนะคะว่า เพื่อที่จะดูว่าในอับเรณูมีโครงสร้างอะไรอยู่นะคะ พอนักเรียนตัดตามขวางเนาะ ตัดตามขวางนะคะ เราก็จะได้ว่าเฮ้ยข้างในอ่ะมันมี เป็นช่องนะคะอันนี้ควรขอเรียกเป็นถุงนะคะ มีถุงบรรจุอยู่ตั้งหนึ่งสองสามสี่นะคะ อันนี้ควรเรียกเป็นถุงแล้วกันนะ จะได้สัมพันธ์กับชื่อนะคะจำนวนหนึ่ง สอง สาม สี่ที่เขียนไว้เนี่ย ในพืชบางชนิดก็อาจจะไม่ใช่สี่ ถุงก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยแต่ละถุงเนี่ยนะคะที่มีสี่ถุงเนี่ยมันคือเรียกว่าอะไรนะคะ นักเรียนดูคำข้างล่างเนาะมันคือ microsporangium นะคะคำว่า rangium คือถุงเนาะเป็นเป็นพื้นที่เก็บเซลล์ไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยมันจะต้องเก็บเซลล์ข้างหน้าค่ะ ก็คือเซลล์ที่เรียกว่าไมโครสปอร์นะคะ แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยเซลล์ข้างในอะค่ะ มันยังไม่ใช่ไมโครสปอร์นะคะ มันยังไม่ใช่ไมโครสปอร์นะคะ มันแค่ ก่อนจะเป็นไมโครสปอร์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจุดเริ่มต้นเนาะนักเรียนมาดูด้านซ้ายนะคะ เริ่มเลยเนี่ยนะคะ เซลล์ที่อยู่ในเนี้ยนะคะ อยู่ใน microsporangium นะคะ อยู่ใน microsporangium เนาะ มันคือ microspore mother cell นะคะ ซึ่งเป็น สอง เอ็น นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งนะคะก็คือ microsporocyte เพราะว่า microspore mother cell อะคำมันยาวนะคะ ก็เลยขอมีชื่อเล่นนิดนึงเป็น microsporocyte นะคะ เซลล์นี้นะคะอยู่ใน microsporangium นะคะ ทีนี้ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูใน ภาพวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชเนี่ยค่ะนักเรียนลองหาดูว่า microspore mother cell อยู่ตรงไหนเนาะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ microspore mother cell นะคะ มี สอง เอ็น นะคะ ซึ่ง สอง เอ็น เนี่ยกำลังจะพัฒนาเนาะแบ่งเซลล์ไปเป็นไมโครสปอร์ซึ่งมี N เดียวนะคะนะทีเนี้ยการที่เขาจะเปลี่ยนจาก สอง เอ็น นะคะ กลายเป็น N เดียวได้ จะต้องลดจำนวนชุดโครโมโซมใช่ไหมคะ การแบ่งเซลล์ที่ลดจำนวนชุดโครโมโซมได้ก็ต้องเป็นไมโอซิสนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนไปได้เลยค่ะว่า อ่าเป็นไมโอซิสแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเนาะ microspore mother cell นะคะ ซึ่งเป็น สอง เอ็น เนี่ยค่ะ อยู่ในถุง microsporangium นะคะ จะไมโอซิสเนาะ แล้วก็ลดจำนวนชุดโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วได้เป็นไมโครสปอร์นะคะ ไมโครสปอร์เนาะ สอดคล้องกับข้างๆเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยมันได้มาเยอะมากเลย เพราะว่านักเรียนลองย้อนกลับไปดูนะคะ ในภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะ เซลล์เนี่ยที่อยู่ในไมโครสปอร์แรนเจียมเนี่ยมีอย่างเยอะเลยใช่ไหม มีเป็นสิบเป็นร้อยเป็นพันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาไมโอซิสออกมาเนี่ย เขาก็จะได้เซลล์มาจำนวนมากนะคะ ตามเซลล์แม่ที่เขามีเนาะ mother cell ที่เขามีนะคะ ควรแค่ ขอหยิบมาดูแค่หนึ่งเซลล์เท่านั้นนะคะ ก็คือหยิบไมโครสปอร์ออกมานะคะ แล้วก็ไปดูว่าเขาจะต้องเอาไปสร้างแกมมีโตไฟต์ต่อนะ นักเรียนดูไมโครสปอร์นะคะ หยิบออกมาหนึ่งเซลล์ เขาต้องไปสร้างแกมมีโตไฟต์ต่อ ฉะนั้นสไลด์ต่อไปเราก็ดูว่าแล้วน้องไมโครสปอร์เนี่ยเขาจะสร้างเอ่อสร้างแกมมีโตไฟต์ยังไงนะคะ สร้างทำไมต้องสร้างแกมมีโตไฟต์นักเรียนดูในรูปวัฏจักรนะ ก็คือตามวัฏจักรเลยไมโครสปอร์ต้องสร้างแกมมีโตไฟต์นะคะ มันเกิดมาเพื่อทำหน้าที่สร้างแกมมีโตไฟต์นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือจากไมโครสปอร์มีหนึ่งนิวเคลียสเนาะกลายเป็นสอง สองนิวเคลียสแปลว่ามีการเพิ่มจำนวนก็ต้องมีการแบ่งเซลล์นะคะ แบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนนะคะ ก็จะเป็นไมโทซิสนะคะ ดังนั้นไมโครสปอร์เนี่ยค่ะ เขาก็จะไมโทซิสเพิ่มจำนวนกลายเป็นสองนิวเคลียสเนาะ อันนี้ดูแค่หนึ่งไมโครสปอร์เท่านั้นนะคะ ได้เป็น สองนิวเคลียสนะคะ โครงสร้างที่มีหยึกหยักตรงนี้แล้วก็มีสองนิวเคลียสอยู่ข้างในเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็น male gametophyte ก็คือแกมมีโตไฟต์ของเพศผู้นั่นเองนะคะ ซึ่งนักเรียนสังเกตดูค่ะ แกมมีโตไฟต์เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนชุดโครโมโซมต้องมีแค่ N เดียวนะคะ ซึ่งเปรียบเทียบกับในภาพวัฏจักรก็คือมี N เดียวเห็นไหม อ่า โครงสร้างนี้เนี่ยซึ่งมีนิวเคลียสสอง สองนิวเคลียสเนี่ยค่ะ นิวเคลียสหนึ่งเนาะอันที่ยาวๆเนี่ยค่ะจะเป็น generative nucleus นะคะ ซึ่งจะพัฒนาต่อไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์อ่านี่โน้ตไว้ว่า พัฒนา ต่อเป็นเซลล์สืบพันธุ์นะคะ male gamete นะคะ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คือสเปิร์มนะคะอ่าส่วน tube nucleus นะคะก็จะเป็นนิวเคลียสกลมๆนะคะ ซึ่งถ้าเราดูจากชื่อเนาะ tube แปลว่าท่อนะคะ แปลว่า tube nucleus เนี่ยเขาจะต้องทำหน้าที่ในการสร้างท่อต่อไปนะคะ ท่อที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ก็คือท่อไม่ขอใช้คำดีๆหน่อยค่ะคำที่ถูกต้องก็คือหลอดเรณูนะคะ ท่อกับหลอดก็คล้ายๆกันเนาะ หลอดเรณูนะคะ ซึ่งจะใช้ในการปฏิสนธิเนาะขั้นตอนการถ่ายละอองเรณูนะคะ แล้วก็การปฏิสนธินะคะเอ่อ generative nucleus กับ tube nucleus เนี่ยเขาอยู่ด้วยกันในโครงสร้าง Male gametophyte นะคะ ซึ่งโครงสร้าง Male gametophyte ตัวเนี้ยนะคะ เขามีชื่อนะคะ ก็คือชื่อว่า pollen grain นะคะละอองเรณูนั่นเองนะคะละอองเรณูนะคะ อ่าละอองเรณู ซึ่งมีจำนวนชุดโครโมโซม N เดียวเห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นแกมีโตไฟต์นะคะ ส่วนภาพอันนี้จะเป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์ น่าจะเป็น เอส อี เอ็ม นะคะ จะเห็นว่าโครงสร้างภายนอกเนี่ยค่ะ มีความหยึกหยักเกิดขึ้นนะคะ มีแบบพื้นผิวขรุขระนะคะ ซึ่งมีประโยชน์กับการถ่ายละอองเรณูเนาะ ทีนี้ถ้าเราดูในวัฏจักรเนี่ยค่ะ นักเรียนพบว่าเอ่อแกมีโตไฟต์เนี่ยเขาคือต้นที่สร้างแกมีตใช่ไหมแกมีโตแปลว่าเซลล์สืบพันธุ์ไฟแปลว่าต้นก็คือเป็นต้นที่สร้างแกมีตเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเขาคือสร้างแกมีตนะคะควรก็เลยมาเขียนตรงนี้ว่า อ๋อ ดังนั้นต่อไปเนี่ย ไอ้นาง pollen grain นะคะ male gametophyte ก็จะต้องสร้างแกมีตต่อนั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้ทดไว้ในใจแล้วว่านิวเคลียสที่สร้างแกมีตได้ก็คือ generative nucleus เนาะ อ่าทีนี้เรามาพักเบรกโฆษณานิดนึงนะคะ นักเรียนโน้ตไว้ก่อนเนาะว่ามันยังไม่ได้เป็นสเปิร์มนะ ถ้าในเพศผู้นะคะ เขาจะไปสร้างแกมีตในอนาคตนะคะ ตอนที่มีการถ่ายละอองเรณูเกิดขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าในเพศเมียนะคะ ในเพศเมียก็จะเกิดการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียจะเกิดขึ้นที่ pistil นะคะ ซึ่ง pistil เกสรเพศเมียเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่ สาม อย่างนะคะ มี stigma style แล้วก็ ovary นะคะ เราดูไปแล้วว่าการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียจะเกิดขึ้นที่ ovary นะคะ ovary ทีนี้ก็ดูว่าข้างใน ovary มีอะไรบ้างนะคะคำตอบก็คือมีออวุลนะคะ มีออวุลนั่นเองนะคะ จากภาพนี้ค่ะ มันขอย้อนไปนิดนึงนะว่า ดอกอันนี้ค่ะที่วานยกตัวอย่างมาเนี่ยเขามีแค่หนึ่งออวุลเท่านั้นใช่ไหมนักเรียนลองซูมเข้าไปดูใช่ไหมคะว่าตรงนี้คือ ovary นะคะ แล้วในนี้มีแค่หนึ่งออวุลเท่านั้นนะคะ แล้วเราหยิบออวุลหนึ่งออวุลเนี่ยมาดูว่ามันเกิดการสร้างเซลล์สืบพันธุ์อย่างไรบ้างนะคะ ในพืชชนิดอื่นอาจจะมีมากกว่าหนึ่งออวุลได้นะคะ แล้วแต่ชนิดพืชเลยนะคะ อ่าเกินนะคะอ่าทีนี้ถ้าเป็น female gametogenesis นะคะ ก็คือเราหยิบหนึ่งออวุลมาดูละกันนะคะ แล้วเราก็เหมือนเดิมนะคะ เราหาถุงที่เก็บ megaspore ใช่ไหมถ้าเป็นเพศเมียจะเป็น mega แล้วทุกคน อ่าอันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็น megasporangium นะคะ แปลว่าเป็นถุงที่เก็บ megaspore นะคะ ในอนาคตเห็นไหมเป็นถุงเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถุงนี้เนี่ยก็ต้องมีเซลล์ก่อนที่จะเป็น megaspore เนาะก็คือเป็น megaspore mother cell แต่ว่ามันมีตั้งสามพยางค์ชื่อยาวมากนะคะ เราก็เลยมีชื่อเล่นให้เขาก็คือเป็น megasporocyte นะคะอ่าเราก็เลยลองมาเปรียบเทียบเนาะว่าไอ megasporocyte ซึ่งเป็น สอง เอ็น เนี่ยมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมคะของวัฏจักรชีวิตแบบสลับของพืชก็คืออยู่ตรงนี้นะคะเป็น megaspore mother cell นะคะ ทีนี้เขาจะต้องทำอะไรนักเรียนเขาจะต้องเปลี่ยนไปเป็น megaspore ซึ่งมีจำนวนชุดโครโมโซม หนึ่ง เอ็น นะคะ จาก สอง เอ็น กลายเป็น หนึ่ง เอ็น ก็คือแค่ไมโอซิสใช่ไหมคะอ่าไมโอซิสนะคะ ปกติแล้วเนี่ยไมโอซิสแล้วมันจะต้องได้สี่ใช่ไหมได้สี่นะคะ แต่ว่านักเรียนลองดูนะคะ ขนาดเนี่ยของเซลล์ที่เกิดขึ้นจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสของเพศเมียเนี่ยค่ะ มันจะมีหนึ่งอันที่ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็สามอันที่กระจิบกระจอยกระเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะมีเซลล์ที่ตายไปเนาะ megaspore ที่ตายไป สามนะคะ แล้วก็รอดเพื่อที่จะไปสร้างไปเจริญเติบโตต่อเนี่ยแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเพศเมียเนี่ยเขาต้องใช้พลังงานในการเจริญเป็นต้นอ่อนเนาะเหมือนในคนเลยนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะ เขาก็เลยเอาอาหารหรือว่าอาหารน้ำหรือว่าสารอาหารต่างๆอะค่ะ มาเก็บไว้ในเซลล์อันใหญ่อันนี้อันเดียว ซึ่งเป็น megaspore นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น megaspore หนึ่งเซลล์นะคะหนึ่งนิวเคลียสที่รอดเนี่ยค่ะ เขาก็จะไปสร้างแกมีโตไฟต์ต่อเนาะ อันนี้สอดคล้องกับในวัฏจักรเลยก็คือสร้างแกมีโตไฟต์ตรงนี้ต่อนะคะ ทีนี้สร้างแกมีโตไฟต์ยังไงล่ะนะคะ เขาก็จะทำการไมโทซิสสามครั้งนะคะ ถ้าเป็นในเพศผู้ที่เราดูเมื่อสักครู่อะค่ะ เขาจะไมโทซิสแค่ครั้งเดียวเนาะ แล้วก็กลายเป็น generative nucleus กับ cleaved nucleus แต่ถ้าในเพศเมียเนี่ยค่ะ เขาไมโทซิสถึง สาม ครั้งนะคะ ทีนี้การไมโทซิสสามครั้งเนี่ย ก็จะได้มาเป็นทั้งหมด แปด เซลล์ เพราะเราใช้ สองกำลังสามนะคะ สองยกกำลังสามก็จะกลายเป็น แปด นะคะ เซลล์ที่ได้นะคะ อยู่ใน megasporangium เหมือนเดิม อยู่ในถุง megasporangium เหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งอยู่ในออวุลอีกทีหนึ่งนะคะ จะมี สาม antipodal นะคะ เป็นชื่อเซลล์เนาะ มี สอง polar nuclei นะคะ มี หนึ่ง egg นะคะ อยู่ตรงทางเข้าของ micropyle นะคะ แล้วก็มี synergid สองอันเป็นนางสนม เอ่อ นั่งอยู่ข้างๆ egg นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถระบุได้นะคะว่าตำแหน่งของ egg อยู่ตรงไหนนะคะ antipodal อยู่ตรงไหน โดยดูจาก เอ่อ ตำแหน่งของ micropyle นะคะ เนาะ micropyle เนี่ยจะเป็นทางเข้าของสารต่างๆได้นะคะ ของออวุลเนาะ ก็จะเข้าไปทางนี้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็จะได้ว่าโครงสร้างทั้งหมดนี้เนาะ ที่เราได้มาเป็นทั้งหมด แปด นิวเคลียสเนี่ยค่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยค่ะ มันคือ Female gametophyte ซึ่ง Female gametophyte โครงสร้างนี้มีชื่อว่า embryo sac นะคะ ซึ่งเป็น gametophyte แปลว่าต้องมี N เดียวเนาะ ภาษาไทยอันนี้คือถุง embryo นะคะ ถุง embryo อ่า แปลว่าตอนนี้เราได้ gametophyte เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูต่อว่า gametophyte จะต้องสร้างแกมมีตใช่ไหมคะ อ่า มีแกมมีตหรือยังนะ มีแล้วนะคะ อ่า มีแกมมีตแล้วก็คือเป็น egg นะคะ อันนี้แกมมีตนะคะ เป็น female gamete ด้วยนะคะ แปลว่าถ้าในเอ่อ female gametogenesis การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียนะคะ เมื่อจบกระบวนการนะคะ เราจะได้ egg มาแล้ว ก็คือได้เซลล์สืบพันธุ์มาแล้ว แต่ถ้าในเพศผู้เมื่อกี้เรายังไม่ได้เนาะ อ่า ทีนี้ค่ะ เราจะต้อง เขาจะต้องไปเจอกันเนาะ อันนี้นักเรียนลองไปทบทวนนะคะ เขาจะต้องไปเจอกันนะคะ ด้วยวิธีการถ่ายละอองเรณูนะคะ การถ่ายถ่ายละอองเรณูเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบที่เขาถ่ายละอองเรณูในดอกหรือในต้นเดียวกันก็ได้นะคะ หรือว่าข้ามต้นก็ได้นะคะ โดยที่การถ่ายละอองเรณูเนี่ยมันคือการที่พอลเลนนะคะละอองเรณูที่เจริญเติบโตแล้วอะเนาะ มันก็จะมีลักษณะมี เอ่อผิวขรุขระใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างในจะมี generative กับ tube nucleus แล้วนะคะ ไปตกบนยอดเกสรตัวเมียนะคะ คือแค่ลงไปตกเท่านั้นแหละ ก็จะเรียกว่าเป็นการถ่ายละอองเรณูแล้วนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ pollination นะคะ ทีนี้มันมีปัจจัยอื่น ๆ ที่สามารถช่วยในการถ่ายละอองเรณูได้เนาะ เช่น แมลง ลม หรือว่าเป็นมนุษย์ช่วยในการผสม เอ่อถ่ายละอองเรณูก็ได้นะคะ ทีนี้พอถ่ายละอองเรณูคือเอ่อ pollen grain เนาะไปตกบนยอดเกสรตัวเมียใช่ไหมคะ น้องเขาก็จะทำการน้องคือ pollen grain นะคะ ก็จะทำการอย่างแรกค่ะ ใน pollen grain จะมีสองนิวเคลียสเนาะใน pollen grain จะมี generative nucleus กับ tube nucleus นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น tube nucleus เขาก็จะสร้าง tube ใช่ไหม สร้างหลอดเรณูนะคะ หรือว่า pollen tube นั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเป็น generative nucleus generative คือเป็นรุ่นชีวิตใช่ไหม เป็นรุ่นถัดไปนะคะ แปลว่า generative nucleus เนี่ยเขาก็จะ mitosis นะคะ แบ่งเซลล์นะคะ ได้เป็นสเปิร์ม ซึ่งสเปิร์มก็คือเป็นเซลล์สืบพันธุ์หรือยัง อ่า ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็น male gamete เนาะ แต่นักเรียนข้อสังเกตคือเราเขาได้มาสองสเปิร์มนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะมีการปฏิสนธิกี่ครั้ง สองครั้งนะคะ อ่านักเรียนลองดูรูปนี้ทีหนึ่งนะคะ Pollination ปุ๊บนะคะ สีดำๆนี่คือ pollen grain ใช่ไหม pollen grain ละอองเรณูนะคะ อ่าเขียนนิดนึงค่ะ pollen grain นะคะละอองเรณูเนาะเขาก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะอ่ะมี tube nucleus นำไปก่อนนะคะ เป็นจังหวะแรก ต้องแบบทอดสะพานไปหาเพศเมียให้ได้นะคะ ส่วน generative nucleus ก็ไมโทซิสสร้างสเปิร์มออกมา ซึ่งสร้างออกมาสอง สองตัวนะคะ สเปิร์มสองตัวนะคะ อ่าทีนี้น้องเขาก็จะไปตามหลอดเรณูใช่ไหมสเปิร์ม อันนี้สเปิร์มนะคะ ก็จะไปเข้าที่ทาง micropyle เนาะ ซึ่งเป็นทางเข้าเดียวของออวุลเลยนะคะ เข้าไปตอนแรกเนี่ยจะมี egg นะคะ ดักอยู่ตรงทางเข้า micropyle เลยค่ะ เพราะฉะนั้นจะเกิดการปฏิสนธิก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ก็คือสเปิร์มตัวที่หนึ่งเนาะบวกกับ egg จะได้เป็นไซโกตนะคะ แล้วไซโกตเนี่ยจะพัฒนาไปเป็น embryo ก็คือต้นอ่อนต่อไป นักเรียนสังเกตสเปิร์ม N N เดียวเนาะ egg N เดียวนะคะ รวมกันกลายเป็นไซโกตเนาะ N บวก N กลายเป็น สอง เอ็น นะคะ เสร็จแล้วเพิ่มจำนวนเซลล์ให้มีมากขึ้นกลายเป็น embryo นะคะ ทีนี้ยังไม่จบนะคะ เมื่อกี้เรามีสเปิร์มสองตัวเนาะ สเปิร์มอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ผสมกับ egg นะคะ ที่เขาเอ่อเดินทางต่อไปติดๆเลยเนี่ย เขาจะไปผสมกับ polar nuclei นะคะ ซึ่ง polar nuclei มักจะอยู่ตรงกลางแล้วก็จะเป็น n บวก n เนาะ เพราะว่าเป็นนิวเคลียสสองอันอยู่ติดกันในหนึ่งเซลล์นะคะ ปกตินิวเคลียสหนึ่งอันหนึ่งนิวเคลียสก็จะอยู่ในหนึ่งเซลล์เนาะ แต่อันนี้นิวเคลียสสองอันอยู่ในเซลล์เดียวตรงกลางตรงนี้เป็น polar nuclei นะคะ พอปฏิสนธิกับสเปิร์มก็จะได้เป็น endosperm นะคะ endosperm เห็นไหมมี สาม N นะคะ เพราะเกิดจาก เอ็น หนึ่ง หนึ่ง N นะคะ กับ N บวก N ก็เป็น สาม N นะคะ ซึ่ง endosperm จะเป็นอาหารเลี้ยงต้นอ่อนในอนาคตนะคะ ประมาณนี้ละกันนะคะ ทีนี้ถ้าหลังจากที่มีการปฏิสนธิแล้วนะคะออวุลเนี่ยค่ะ เขาจะพัฒนาไปเป็นเมล็ดนะคะ ส่วนโอวารีจะพัฒนาเป็นผล ดังนั้นเราอาจจะเขียนเป็นสมการประมาณนี้ได้ว่า ovary wall ovule ผล pericarp seed นะคะ ovary เนี่ยจะพัฒนาไปเป็นผลนะคะ ก็คือรังไข่พัฒนาไปเป็นผลนะคะ เหมือนข้างบนนะ ส่วน wall ก็คือ ovary wall นะคะ อ่า ovary wall นะคะ พัฒนาไปเป็นผนังผล ซึ่งมีคำศัพท์ก็คือ pericarp ใช่ไหม pericarp นะคะ ส่วนออวุลจะพัฒนาไปเป็นเมล็ดนะคะ พัฒนาไปเป็นเมล็ดนะคะ แล้วก็กระบวนการเนี้ยจะเป็นกระบวนการที่เกิดหลังจากปฏิสนธิแล้วนะคะ เขาบอกว่ากลีบจะร่วงโรยใช่ไหม พอปฏิสนธิซ้อนเมื่อกี้กลีบจะค่อยๆร่วงไปเนาะ แล้วก็โครงสร้าง ovary พัฒนาเป็นผลเป็น fruit เนาะ ovary wall เป็นผนังผล แล้วก็ข้างในสุดมักจะเป็นเมล็ดนะคะ ซึ่งพัฒนามาจากออวุลนั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวหัวข้อนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ